ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ อยู่กับต้านะคะ ที่ช่อง tatar buapradith นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนจะเป็นคลิปแบบสั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความนะคะ จากคำถามที่ทุกคนถามมาเยอะมาก ว่าต้านะคะจัดฟันที่ไหนนะคะ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ จัดแบบไหน ถูกหรือแพงกว่าไทยไหมอะไรใด ๆนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ต้าจะมาบอกให้ฟังในคลิปนี้เลยนะคะ ตอนแรกอ่ะไม่ได้กะจะทำคลิปนี้เลย แต่ก็พอมีคนถามมาเยอะแล้วก็รู้สึกว่าหลาย ๆ คนอาจจะสนใจที่จะจัดฟันที่นี่นะคะ ก็คือที่มาเลเซียนี่แหละ แล้วก็อาจจะอยากรู้ราคาประมาณเท่าไหร่ จะได้เปรียบเทียบกับที่ไทยด้วยนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่อะไรใด ๆนะคะ เดี๋ยวตรงนี้ต้าจะมาบอกด้วย พอดีกับวันนี้นะคะ ที่ต้าจะไปหาคุณหมอพอดีนะคะ นัดประจำเดือนนี่แหละนะคะ ในการดึงฟันต่างๆ นานานะทุกคน แล้วเดี๋ยวต้าก็จะมาบอกด้วยว่าทำไมต้าถึงเลือกจัดที่นี่นะคะ แล้วก็ราคาของที่นี่เป็นยังไงนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปเตรียมตัวก่อนนะจ๊ะ ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ท้ายคลิปนะจ๊ะ รอกันแป๊บหนึ่งเด้อ เจอกันค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ต้าก็ถึงแล้วนะคะ อันนี้คือหน้าตาของคลินิกนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็คือจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะคะ ในการหาคุณหมอนะคะ ทุกคน ก็จะต้องมีเป็นอันนี้เลย อันนี้เป็นบัตรอันนี้ปึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็มาตามเวลานัดเนาะต้าขอตัวไปหาคุณหมอกันนะคะ
อันนี้พาทัวร์ในคลินิกนะคะ เป็นข้างหน้าเนอะเพราะข้างในถ่ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปหาคุณหมอก่อนนะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ต้าก็หาคุณหมอเสร็จแล้วนะคะ วันนี้คือแบบแน่นแบบแน่นๆจุกๆเวอร์นะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็จะไปสรุปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรใดๆบ้างนะจ๊ะ เจอกันที่บ้านค่ะทุกคน ขอตัวขับรถก่อน
โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ต้าก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากที่ให้คุณหมอไปดึงฟันมาค่ะทุกคนดูดิ นี่ความแตกต่างต่างๆนะคะ ก็ตอนนี้ มันอาจจะยังเห็นไม่มาก แต่ว่าเดี๋ยวพอผ่านไปเดือนหนึ่งอะคิดว่าเดือนหน้าตรงเนี้ยแกปตรงนี้ก็อาจจะเริ่มชิดกันเข้ามานิดนึงแล้วนะคะ บอกเลยว่าเลิศมาพูดถึงเรื่องราคากันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกเคสอาจจะราคาไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งตรงนี้ต้าขออิงจากเคสของต้าเลยเนาะ แบบที่ต้าจัดนะคะ ที่เลือกจัดก็คือเป็นแบบธรรมดาเลยแบบ basic เลยนะคะ ที่จะต้องไปพบคุณหมอทุกเดือนนะคะ ทุกคน ซึ่งราคาของต้านะคะเบ็ดเสร็จเลยของต้านะคะ รวมทุกอย่างแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 6,500 ริงกิตนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งเดี๋ยวต้าจะขึ้นภาพก่อนที่จะจัดให้ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้ต้าจัดมาแล้วประมาณ9 เดือนได้นะคะ ทุกคนจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะคะ ก็ตอนนี้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ซึ่งสำหรับต้าก็คือจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในทุกๆเดือนนะคะ ครั้งแรกนะคะ เราไม่ต้องจ่ายยอดใหญ่ขนาดนี้นะคะ ซึ่งครั้งแรกก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอประเมินเนาะ เพราะมันก็จะมีค่าพิมพ์ฟัน ค่าปรึกษาคุณหมอ หรือว่าค่าติดอุปกรณ์ครั้งแรกต่างๆนานานะคะ ซึ่งจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,300 ริงกิตนะคะ ขึ้นอยู่กับ การดำเนินการของคุณหมอเนาะ เพราะว่าแต่ละคนการติดอุปกรณ์ครั้งแรกเนี่ยที่ต้าติดเนี่ยก็คือต้าก็จะมีเหล็กแล้วก็บางเหล็กบางจุดนะคะ ก็ยังไม่ได้ติดเข้าไปด้วย เนื่องจากจะต้องมีการเว้นไว้สำหรับถอนด้วยเนาะ ซึ่งในเคสของต้านะคะ จะเป็นการถอน2ซี่นะคะ ทุกคนก็คือซี่ที่ว่างๆตรงนี้เลยนะคะ2ซี่นอกนั้นก็ไม่ได้มีการถอนอะไร ต้องบอกก่อนว่า คลินิกที่ต้าไปคลินิกเนี้ยค่ะ เขาจะไม่มีบริการถอนฟันให้นะคะ เราจะต้องไปหาคลินิกข้างนอกเอง ซึ่งเขาก็จะมีแนะนำว่าให้ไปคลินิกไหนดีนะคะ ต้าก็ไปตามที่เขาแนะนำเลย ซึ่งราคาถอนฟันอยู่ที่ซี่ละ100ริงกิตค่ะ คุณหมอเขาก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าจะถอนฟันก่อนแล้วก็ค่อยมาติดอุปกรณ์ หรือติดอุปกรณ์ไปก่อนแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเว้นให้เนาะ ซึ่งตัวต้าเองก็คือเลือกที่จะติดอุปกรณ์ไปเลย แล้วก็ ให้ ทำการเว้นแล้วก็จะทำการถอนออกนะคะ ซึ่งในการติดอุปกรณ์ตรงนี้ก็เลยจะต้องจ่ายตัวยอดแรกนะคะ ยอดเปิดยอดแรกเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3,000 ถึง 3,300 ริงกิตเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ต้องการติดอุปกรณ์ก่อน ต้องการไปถอนฟันก่อนตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะจ่ายแค่เป็นค่าปรึกษาคุณหมอค่าพิมพ์ฟันไปนะคะ แต่ตัวต้าเองอะที่รู้สึกว่าติดอุปกรณ์ไปเลยดีกว่า แล้วก็ค่อย ไปถอนอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าเนื่องจากเราก็อยู่กับคุณหมอแล้วด้วย แล้วก็ตัดสินใจมาแล้วด้วยนะคะ ว่าจะทำการจัดกับที่นี่ ก็เลยเลือกที่จะติดอุปกรณ์แล้วก็จ่ายยอดแรกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ค่อยไปถอนแล้วก็ค่อยพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง เป็นเดือนถัดไปเนอะเพราะว่าพอถอนฟันแล้วอะค่ะ มันจะต้องใช้เว้นระยะเวลาก่อนที่จะไป ทำการใส่เหล็กนะคะ ดึงฟันอีกครั้งหนึ่งโดยประมาณอย่างน้อยก็คือจะต้องผ่าน2อาทิตย์ไปก่อนอะไรเงี้ยต้าก็เลยเลือกที่จะนัดคุณหมอเป็นเดือนหน้า แล้วก็หลังจากที่ติดอุปกรณ์ครั้งแรกแล้วก็คือนัดคุณหมอไปถอนฟันเลยนะคะ จะได้เป็นขั้นเป็นตอนไป อันนี้สำหรับต้าเนาะ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ ว่าสะดวกแบบไหนบ้างเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็ จะต้องไปพบคุณหมอทุกเดือนนะคะ คุณหมอก็จะนัดวันมา แล้วก็จะมีบัตรนะคะ ที่ต้าโชว์ให้ทุกคนดูนะ ก็คือเป็นบัตรนี้ไว้สำหรับยื่นให้คุณหมอว่าเป็นการนัดวันนี้เวลาเท่านี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการพบคุณหมอทุกเดือน ซึ่งราคาแต่ละเดือนก็คืออยู่ที่100ริงกิตทุกเดือนนะคะ หลังจากนี้ก็คือจ่ายแค่100ริงกิตทุกๆเดือนเลย ในส่วนของระยะเวลานะคะ ซึ่งที่ต้าสอบถามก็คือสำหรับเคสของต้านะคะ จะใช้ระยะเวลา2ปีนะคะ ในการจัดค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าฟันของเราเข้าที่เร็วมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าช้าก็อาจจะเป็น2ปีกว่า ถ้าเร็วก็คือจะเป็น2ปีเต็มๆโดยประมาณนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มาลุ้นอยู่นะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าแล้วถ้าสมมติว่าฟันเราเข้าที่เร็ว แล้วก็ ยังไม่ครบยอด 6,500 จะทำยังไงใช่ไหมคะ ก็คือในส่วนนี้นะคะ เราก็จะต้องทำการจ่ายให้คุณหมอนะคะ เป็นยอดปิดไปเลยนะคะ ในเดือนสุดท้ายที่เราจัดกับคุณหมอนะคะ ให้ครบกับยอด 6,500 ริงกิตเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็หลายๆคนคงสงสัยว่าแบบสีฟันนะมันมีกี่สี มีให้เลือกเยอะแยะแบบที่ไทยไหม จริงๆแล้วอะต้าต้องบอกก่อนเลยว่าสีฟันที่เนี่ยคือน้อยมากทุกคน ถ้าจำไม่ผิดอะคือมีประมาณ 10 สีได้ แต่ตัวต้าเองอะคือไม่เปลี่ยนสีเลย ต้าใส่เป็นสีเทามาโดยตลอดนะคะ เพราะรู้สึกว่าสีเทามันเพลนดีอะแล้วก็บางทีถ้าเราแบบอาจจะใส่สีจี๊ดจ๊าดไปสำหรับต้านะ ก็กลัวแบบเวลาถ่ายรูปเวลาใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เข้ากันหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใช้สีแบบเพลนๆไปเลยนะคะ เป็นสีเทาตลอดกาลค่ะทุกคน แล้วก็ พี่สาวต้าเคยใช้สีขาวอะเพราะสีขาวก็เพลนเนาะ ตอนแรกก็จะเอาสีขาวแต่ว่าพอใช้สีขาวปุ๊บอะพอไปกินกงกินแกงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเปลี่ยนสีเราก็เลยว่า ไม่เอาดีกว่าเอาสีเทาดีกว่านะคะ เพลนๆไปแล้วก็เวลากินแกงกินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เปลี่ยนสีนะคะถือว่าเป็นสีที่ต้ารู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วในการจัดฟันนะทุกคน ในส่วนของการตัดสินใจว่าทำไมต้าถึงจัดฟันที่นี่นะคะ ต้องบอกเลยว่าที่ต้าตัดสินใจจะจัดที่เนี่ยเพราะรู้สึกว่าชีวิตส่วนใหญ่ของต้าจะใช้เวลาอยู่ที่มาเลเซียเป็นหลักนะคะแล้วรู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่เราจะพบคุณหมอในทุกเดือน หรือว่าถ้าปัญหาก็คือเหล็กหลุดเหล็กเกี่ยวเคี้ยวแล้วก็เหล็กหลุดอะไรอย่างเงี้ยมันก็ง่ายกว่าที่เราจะไปพบคุณหมอได้โดยทันทีนะคะ ซึ่งมันก็ง่ายกว่าจริงๆ โอเคค่ะทุกคนสุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวต้าจะทิ้งช่องทางในการติดต่อคุณหมอไว้นะคะ ต้องบอกว่าคลินิกของคุณหมออยู่ที่ปีนังเท่านั้นนะคะ ทุกคน ซึ่งถ้าใครอยู่ปีนังแล้วก็กำลังมองหาที่จัดฟันก็สามารถไปตามที่นี้ได้นะคะ ลองไปคุยกับคุณหมอดูนะคะ ซึ่ง ในคลินิกคุณหมอค่ะ ก็ไม่ได้มีการจัดฟันธรรมดาอย่างเดียว มี Invisalign มีแบบ diamond อะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วแต่ทุกคนเลือกเลยนะคะ ยังไงก็ลองไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้าขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกด like กด share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต้าในการทำคลิปต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากดูอะไรในปีนังหรือในมาเลเซียนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างมาได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย